สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิจอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เฮาก็สิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกคดีชมพู่ให้ฟังอีกเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้พี่น้องคะสิเป็นประเด็นครอบครัวเด้อพี่น้องคะศึกครอบครัวเนาะพี่น้องคะศึกสายเลือดก็ว่าได้เนาะระหว่างพี่น้องคะระหว่างคุณสาวิตรีพี่น้องคะกับแต่แต่และกะต่ายเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะแล้วกะพ่วงไปหาเถิกน้ำพี่น้องคะแม่นบ่แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เว้าถึงคดีเด้อพี่น้องคะเว้าถึงประเด็นแตกย่อยมาจากคดีชมพู่ผลไม้นะพี่น้องขาแม่นบ่อ่าต่อมาจากมื้อที่ไปอ่าอ่าอัยการเนาะพี่น้องขาเมื่อวันที่อ่าเจ็ดพี่น้องขาอัยการได้ยื่นฟ้องศาลเนาะพี่น้องขายื่นฟ้องศาลคำร้องฟ้องศาลนะพี่น้องขาอ่าเนาะบัดทีนี้ส่วนนายพลกับนางแตนนะพี่น้องขาก็เป็นจำเลยอย่างเต็มตัวบ่พี่น้องขาประเด็นมันอยู่มื้อนี้พี่น้องขาแล้วพี่น้องขานางแต่แต่พี่น้องขาโอ้นายแต่แต่พี่น้องขาบ่แม่นนางเว้าผิดขอโทษเด้อค่ะเด้อ อ่านายแต่แต่พี่น้องขาหรือว่านายกะลอกเนาะพี่น้องขาแบบที่นี่พี่น้องขานางนั้นพี่น้องขาไล่สด <coughs> พี่น้องขาไล่สดในรถเนาะพี่น้องขาว่าพี่น้องขาว่าแม่ผลไม้เนี่ยนะไปยื่นคัดค้านการประกันตัวนี้และเถิกมือนั่นนะพี่น้องขาประมาณนั้นแหละว่าที่นี่เนาะพี่น้องขามาก็ <coughs> ว่าได้ยินข่าวนี่จากผู้ใดนะพี่น้องขาต้นตอข่าวมาจากนายอันมาจากพอเด้อพี่น้องขามาจากตาชวนเนาะพี่น้องขาประมาณนั้นแล้วพี่น้องขาว่ามันเป็นเป็นความจริงบ่เนี่ยนะพี่น้องขามันไม่เป็นความจริงเด้อพี่น้องขาแม่นบ่พ่อแม่ผลไม้เมื่อนั่นน่ะนางบ่ได้ไปศาลนำพี่น้องขานางไปอ่าคุณสาวิตรีน่ะนางไปล้อมรั้วพี่น้องขาลวดหนามพี่น้องขาแม่นบ่บ่ให้งัวควายเข้าไปสวนยางนะอยู่สวนยางมันต่อพี่น้องขาโทรศัพท์ จี พี เอส นู่นนี่นั่นแล้วก็อยู่หันอยู่พี่น้องขาเนาะยืนยันว่าเราบ่ได้ไปศาลนะประมาณนั้นแต่ว่าพี่น้องขาแต่แต่นะพี่น้องขาเพิ่นไปเห็นสองคนพี่น้องขาจากสองคนใดเนาะพี่น้องขาว่านั่นแหละนางก็เลยเข้าใจว่า <coughs> แม่ผลไม้ไปยื่นน้ำนะพี่น้องขาไปยื่นนะประมาณนั้นนะเนาะยื่นคัดคัดค้านการประกันตัวนะพี่น้องขาคือนางไม่ได้ทำเนาะแล้วบัดที่นี่พี่น้องขาพอนางคุณสาวิตรีเนี่ยนะเพิ่นก็ได้ยินข่าวนี่เนาะไปฟังข่าวหรือว่าไปเบิ่งไลฟ์สดเบิ่งคลิปบักแต่แต่นะพี่น้องขามันละบัดที่นี่นางก็เลยสวนพี่น้องขาแม่นบ่เพราะว่าคือยังใส่ไล่ดูหลายรอบแทนนะแม่นบ่พี่น้องขาใส่ไล่นั่นไล่ไล่นี่ประมาณนั้นล่ะเนาะ <coughs> นางก็เลยออกมาไลฟ์สดพี่น้องขาน่ะไลฟ์สดอธิบายนะว่านางบ่ได้ไปยื่นอ่าคัดค้านการประกันตัวนางอยู่หันอยู่นี่นางอธิบายน้องบัดที่นี่นางเลยอดทนหลายพี่น้องขานางก็เลยเว้าพี่น้องขาผ่านเนาะพี่น้องขา <coughs> ขอร้องพี่น้องขาทนายฝ่ายคุณอัดหรือว่าคุณอัจฉริยะเนาะพี่น้องขาเออจัดการฟ้องบักกะลอกจักคดีเนี่ยนะพี่น้องขามันเข็ดมันหลาไปนะแม่นบ่ใส่ร้ายเขามันโนเกินเหตุนะประมาณนั้นประเด็นมันอยู่ตรงเงินเด้อพี่น้องขาแม่นบ่ประเด็นเนี่ยนะกาลอกนี่เว้าใส่ร้ายเอื้อยนู่นนี่นั่นนี่นะเรื่องประเด็นเงินพี่น้องขาเพราะกะลอกได้ไปยืมตังค์พี่สาวเด้อนะอันนี้เคยเว้าแล้วเนาะพี่น้องขายืมทางเขาแล้วก็อยากเว้าง่ายว่าอยากหาเรื่องให้เขายกหนี้ให้นะประมาณนั้นแหละพี่น้องขาแต่ว่ามันก็บ่เป็นปังสั้นเนาะพี่น้องขาคือว่าเป็นหนี้เฮาก็ต้องใช้แม่นบ่แต่ว่าใช้ยามใดเฮาก็บ่รู้จักกันเพิ่นเนาะ <coughs> เฮาก็บ่ได้ไปก้าวถึงตรงนั้นนะพี่น้องขามาก้าวถึงตรงที่ว่า อ่าเป็นเป็นหมิ่นประมาทได้นะพี่น้องคะแม่นว่าเพราะหยังล่ะเพราะกระรอกไปไลฟ์สดอยู่หน้าศาลพี่น้องคะสายศาลมุกดาหารเลยเนาะพี่น้องคะประมาณนั้นบัดทีนี้ อ่าลบหลู่สถานที่หรือลบหลู่บุคคลบ่นะพี่น้องคะบัดทีนี้มันก็เรื่องต่อเนื่องมาเนาะ อ่าเมียผลไม้ก็เลยน้องคุณสาวิตรีนะก็เลยบ่อยคุณอาร์ตพี่น้องขาแกะนะพี่น้องขาแม่นบ่อ่าแกะคลิปหรือว่าถอดคลิปของกระรอกเว้าเนี่ยแต่ละคลิปเนี่ย อ่าได้ข้อหาหยังจังซี่นะพี่น้องขาแม่นบ่นางโมโหนะพี่น้องขาคือว่าไงว่าคือบ่เลิกบ่แล้วเว้านะน้องบาดทีนี้ ส่วนคุณอัดเนาะพี่น้องขาคุณอัดเล่าก็ให้การอภัยกระรอกหลายรอบแล้วเด้อพี่น้องขาแม่นบ่เตือนหลายรอบแล้วอภัยหลายรอบแล้วเนาะพี่น้องขาสามรอบสี่รอบเลยเด้แต่ว่ากระรอกบ่ยอมรับฟังแม่นบ่พี่น้องขาบาดทีนี้พอคุณอัดได้ยินอ่าเรื่องขอร้องจากคุณสาวิตรีแถวนี้นะพี่น้องขาแม่นบ่มันเหลืออดเหลือทนนี่นะคุณอาร์ตพี่น้องขาท่านก็เลยออกมาไลฟ์สดแม่นบ่พี่น้องขาไลฟ์สดนะมาเตือนกระรอกเนี่ยนะกระรอกนะแม่นบ่หยุดใส่ร้ายพี่สาวคุณได้แล้วแม่นบ่พี่น้องขา <coughs> หยุดนะพี่น้องขาเว้าอีหยังก็ได้ขอให้บ่อยบ่อยเสียชื่อเสียงพี่สาวนะบ่อยบ่ในทางลบนะแม่นบ่พี่น้องขาเออถ้าบ่หยุดนี่นะแม่นบ่ใส่ร้ายป้ายสีพี่สาวอีหยังนะพี่น้องขาแม่นบ่คุณอาร์ตเนี่ยนะเพิ่นสิแจ้งความแม่นบ่พี่น้องขามันพอมันหลายกรรมหลายมินแม่นบ่พอกะรอกบ่ได้เฮ็ดคลิปเดียวบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเดียวแม่นบ่พี่น้องขาบ่ได้เฮ็ดไลฟ์สดเดียวเด้หลายมื้อมาแล้วแม่นบ่แต่ว่าทนายคุณอัดนะพี่น้องขาทนายฝ่ายคุณอัดเนี่ยนะสี่คนเด้อพี่น้องขาเพิ่นก็แกะพี่น้องขาดูดคลิปแกะเสียงไว้เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดแม่นบ่เพิ่นว่าเป็นคนในครอบครัวนั่นแหละแต่ว่ากะยอกกะลอกบ่ยอมรับฟังแม่นบ่พี่น้องขาบ่ยอมหยุดแม่นบ่คุณอัดก็เลยมาเตือนพี่น้องขาเตือนครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายเนี่ยนะหยุดหรือบ่หยุดเนี่ยนะแม่นว่าถ้าบ่หยุดผมสิดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยนะพี่น้องขาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายประมาณนั้นแหละบาดที่นี่เนาะพี่น้องขาเตือนมาเช้ามาอีกกะลอกพี่น้องขากะลอกกะบ่ยอมหยุดแม่นบ่พี่น้องขา ออกมาไล่ต่อพี่น้องขาเลยว่าเฮ็ดวิดีโอต่อแม่นบ่เออพี่น้องขาก็ได้มาอธิบายนะพี่น้องขาก็ใส่คำอธิบายก็ว่าได้เนาะนะการมีอธิบายพี่น้องขาเรื่องเป็นไปเป็นมามันจังไดเป็นจังซั่นนะพี่น้องขาแต่ว่ามันโอ้ยพี่น้องขาแป๊บนึงเอ้าโทรศัพท์ข่อยโอ้ยแป๊บนึงเออโอเคเนาะก็พี่น้อง อันแต่ว่าไอ้กระรอกเพิ่นก็มาออกอธิบายนะพี่น้องขาแม่นบ่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงใดแม่นบ่พี่น้องขาอยู่ตรงเงินจังสั้นจังสี่นู่นนี่นั่นตั้งแต่น้องว่าท่านได้เสียนะพี่น้องขาประมาณนั้นเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่แบบว่าง่ายว่าอันนี้ก็ไปใส่แก้ตัวใน อ่าในอหยังพี่น้องขาในในหยังก็ว่าปันไปแม่นบ่พี่น้องขาเพราะว่าหยังล่ะเพราะว่าเขาเตือนให้หยุดเว้านะแม่นบ่ทางที่เสียหายออกสื่อนะมันก็บ่หยุดแม่นบ่ประมาณนั้นแล้วบัดที่นี่พี่น้องขาพอได้ยินคุณอัดวางสิแม่นบ่กาลอกก็เลยได้มาท้าทายต่อพี่น้องขา กาลอกว่าถ้าอยากไปแจ้งความก็ไปแจ้งโลดถ้าอยากไปฟ้องก็ไปฟ้องโลดนะแม่นบ่พี่น้องขาใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ว่าซั่น <coughs> กาลอกก็ว่ากาลอกบ่ย่านนะประมาณนั้นแม่นบ่พี่น้องขาบัดที่นี่บ่แม่นแต่กาลอกเด้ บัดที่นี่เนาะกาลอกพี่น้องขา กะเลยพี่น้องขา กะเลยได้ไปบอกพี่สาวอีกพี่คนนึงพี่น้องขาอีตาคายเนาะพี่น้องขาคุณตาคายนี่แหละพี่น้องขาไปบอกตาคายแม่นบ่เออบาดนี้ตาคายก็เลยออกมาซอยปกป้องน้องชายนะพี่น้องขาตาคายก็เลยมาพี่น้องขาออกมาเฮ็ดคลิปพี่น้องขาแม่นบ่เว้าเกี่ยวประเด็นนี้พี่น้องขาเรื่องอ่ะคัดค้านการประกันโตนะแม่นบ่พี่น้องขากากตายก็เลยได้ออกมาเสียพี่น้องขาแม่นบ่ว่าสิมาเสียพี่เนี่ยนะ เสียแม่ผลไม้นี่นะพี่น้องขาแม่นบ่วางสิพี่น้องขาตาค่ายพี่น้องขาได้ยินสองหูหูของตาค่ายเลยว่าสั่นว่าพี่น้องขา ว่าเถิกสีนะพี่น้องขาแม่นบ่มาบอกตาค่ายเองนะพี่น้องขาว่ากุ้มแม่ผลไม้หรือแม่ผลไม้นี่นะไปยื่นคัดค้านการประกันตัวว่าสั่นพี่น้องขาแล้วบาดที่นี่ตาค่ายเลยถามว่ารู้ได้จังใดเนี่ยนะตาค่ายถามอ่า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 ยังพี่น้องขาถามเถิกพี่น้องขาแม่นบ่เถิกก็เลยบอกตาค่ายว่าอัยการว่าสั่นมาซิมข้างหูว่าสั่นเออว่ามีคนถือหนังสือพี่น้องขามายื่นคัดค้านการประกันตัวน่ะนะว่าคุณแม่สาวิตรีกับกลุ่มเพิ่นนี่นะประมาณนั้นแหละบาดที่นี่ว่าศาลเนี่ยพี่น้องขาอัยการเนี่ยนะว่าอัยการแต่ว่าเว้าอยู่ศาลนี่พี่น้องขาอัยการนี่ล่ะว่าสั่น ไปซึมข้างหูเถิกว่าสั่นว่าเถิกเว้าให้น้องฟังนั่นนะพี่น้องขา นางตาข่ายก็เลยมาเว้าบักกะลอกฟังพี่น้องขาบักกะลอกมันก็เลยเสียนางตาข่ายน่ะนะว่าอัยการมาซึมข้างหูเถิกบอกว่าแม่ผลไม้ไปยึดคัดค้านการประกันโตนะพี่น้องขากับประมาณนี้แล้วแล้วตาข่ายก็เลยเสือพี่น้องขาบาดที่เนี่ยนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมุมมองของยายกิจเด้อพี่น้องขายายกิจบ่เสือ ว่าอัยการไปซึมข้างหัวนางเถิกเนี่ยนะข่อยว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องขาอัยการเพิ่นเป็นผู้ใดล่ะพี่น้องขาเพิ่นเป็นสูงสุดแม่นบ่เพิ่นเป็นนักกฎหมายแม่นบ่พี่น้องขาอัยการเพิ่นเป็นโจทก์แม่นบ่พี่น้องขาโจทก์ฝ่ายแม่น้องผลผู้แม่นบ่พี่น้องขาแม่น้องผลไม้หรือแม่น้องชมพู่นะแม่นบ่ อัยการเป็นโจทก์ร่วมกันกับแม่น้องแม่นบ่พี่น้องขากับคุณอัจฉริยะแม่นบ่แล้วอัยการสิไปซึมข้างหูอีเถิกได้จังไดว่าแม่ผลไม้เนี่ย ไปยึดคัดค้านการประกันตัวนี่นะข่อยว่ามันบ่จริงพี่น้องขาข่อยว่าเถิกสีนี่นะใส่ร้ายอัยการพี่น้องขาแม่นบ่เฮ็ดให้อัยการเสียชื่อเสียงข่อยว่านี่นะแม่นแม่นบ่ประมาณนี้แหละแล้วบัดนี้เรื่องนี้มันก็ถึงหูคุณอัดแม่นบ่พี่น้องขาประมาณนี้เนาะแล้วบัดนี้พี่น้องขา แล้วถามว่าตาค่ายเนี่ยนะพี่น้องขามันสิโดนข้อหาหมิ่นประมาทกับบักกะลอกบ่กับอีเถิกแม่นนะพี่น้องขาแม่นบ่เพราะว่าใส่ร้ายอัยการพี่น้องขาแม่นบ่แล้วสาวเซลเซลเซานี้ก็สิยื่นคำถามไปหาอัยการนี่นะว่าได้ซึมข้างหูอีเถิกบ่เมื่อวันที่เจ็ดนะพี่น้องขาว่าเมียสมพู่เนี่ย ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวนะแม่นบ่นี่ละแต่ว่าถ้าสมมุติอัยการบอกว่าบ่ได้ซึมข้างหูอีเถิกนี่นะแม่นบ่พี่น้องคะอีเถิกอีตะกายบักกะลอกจะโดนอีกข้อหาหมิ่นประมาทอัยการหมิ่นประมาทศาลหมิ่นประมาทสถานที่แม่นบ่พี่น้องคะนี่ล่ะมันเป็นการใส่ร้ายแม่นบ่พี่น้องคะเพราะว่าหยังอ่ะเพราะตาข่ายออกมาเว้าเองว่าเถิกเป็นคนบอกนะแล้วบัดนี้ส่วนเรื่องบักกะลอกเนาะพี่น้องขาบัดนี้คุณอาร์ตพี่น้องขาพอมันท้าทายคุณอาร์ตแม่นบ่มาอยากเอาฟ้องก็ฟ้องโลดตามกฎหมายนะพี่น้องขาคุณอาร์ตท่านเลยจัดให้พี่น้องขาจัดอีกหลายดอกพี่น้องขาแม่นบ่นึกว่าจัดดอกเดียวพี่น้องขาบ่แม่นเด้อหลายดอกหลายวาระหลายกระทงหลายคดีพี่น้องขาแม่นบ่ไปจัดอยู่ไสพี่น้องขาบัดที่น่ะตามคำเรียกร้องของกะลอกแม่นบ่จัดอยู่สภ.พระประแดงพี่น้องขาโพนสมุทรปราการพุ่นบักไก่นึงพี่น้องขาแม่นบ่บัดที่น่ะนี่ล่ะสมความมุ่งมั่นปรารถนาของกะลอกแล้วเด้อบัดที่นี่นี่นะแม่นบ่กะลอกกะลอกนะพี่น้องขาสิได้เที่ยวไปพระป่าแดงพี่น้องขาปันทางสิเป็นโศกนะบัดที่นี่เป็นบ่พี่น้องขาเพราะหยังล่ะมันบ่แม่นแต่คลิปเดียวเด้พี่น้องขาที่เพิ่นแกะออกของบักกะลอกนี่นะเพิ่นว่ามันหลายคลิปพี่น้องขาแต่ละกะคลิปนะพี่น้องขาไม่ว่าเพิ่นสิฟ้องแต่ละกระทงแต่ละกระทงแต่ละกระทงเนี่ยนะมันหลายข้อนี่ละกะลอกสมใจบ่บาดที่นี่นะแม่นบ่สมใจปรารถนาได้ไปเที่ยวพระประแดงแล้วมึงนี่นะบักกะลอกเออเขาบอกให้หุบปากมึงก็บ่หุบมึงเฮาอยู่เรื่อยแม่นบ่พี่น้องคะเฮาที่เรื่องมันเป็นไปจริงเขาก็บ่ได้ว่าแม่นบ่ตามข้อมูลหรือว่าตามอ่ารู้มาแม่นบ่พี่น้องคะอันนี้เนี่ยนะมันรู้บ่จริงแม่นบ่พี่น้องคะเขาสิไปยึดคัดค้านการประกันโตเฮ็ดหยังแม่นบ่เมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยนะพี่น้องคะแล้วอัยการใดสิไปซึมข้างหูอีเถิกเออมันเป็นข้อมูลเท็จมันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ถ้าพวกเพิ่นสืบสาวเรื่องเล่าเรื่องเรื่องนี้นะแม่นบ่สิผิดข้อหาเอาความเท็จเข้าครบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะแม่นบ่พี่น้องขานี่ล่ะเนาะยายบ่เชื่อเด้อยายบ่เชื่อว่าอัยการเนี่ยไปซึมข้างหูอีเถิกเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเนาะพี่น้องขากะประมาณนั้นพี่น้องขาสำหรับคลิปนี้เนาะคือว่าไงว่าวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องขาวันที่สิบสี่เดือนนี้นี่นะแม่นบ่เดือน September เฮานี่ล่ะพี่น้องขาเดือนเนี้ยเดือนกันยายนนี่ล่ะคุณอัจฉริยะพี่น้องขาสีไปฟ้องพี่น้องขาบักกาลอกอยู่สภ.พระประแดงหลายข้อหาหลายกระทงหลายคดีพี่น้องขาแม่นบ่จัดให้กระลอกตามคำขอประมาณนั้นเด้อพี่น้องขาส่วนตาค่ายกับเถิกเนี่ยนะพี่น้องขาจะโดนด้วยไหมเนี่ยนะเฮามาคอยติดตามเบิ่งอีกต่อไปเด้อค่ะพี่น้องขาว่าไอ้สองคนนี้นี่นะแม่นบ่เออบอกว่าอัยการมาซึมข้างหูอีเถิกนี่นะมันเป็นเท็จจริงประการใดเฮามาคอยติดตามกันไหมเนาะค่ะเนาะพี่น้องขาส่วนกระลอกโดนแน่พี่น้องขาวันที่สิบสี่คุณอัจฉริยะจะไปฟ้องบักกะลอกตามคำขอของกะลอกประมาณนั้นพี่น้องขาสำหรับคลิปนี้แค่นี้เด้อพี่น้องขาเจอกันในไลฟ์สดค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ